นี้
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของทางวัดนะครับขณะนี้ครับโยธาธิการและผังเมืองนะครับได้มีการพร้อมดำเนินการสร้างจุดชมวิวแห่งใหม่และปรับปรุงภูมิทัศน์วัดพระธาตุจอมทองครับ วัดพระธาตุจอมทองอยู่ในตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาถือว่าเป็นปูชนียสถานคู่เมืองและเป็นวัดสำคัญที่ประดิษฐานพระธาตุจอมทองโดยภายในจะบรรจุเกศาธาตุและพระธาตุแขนขวาของพระพุทธเจ้า
พระธาตุจอมทองเองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีความสำคัญแล้วยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะสามารถมองเห็นวิวของตัวเมืองพะเยาแล้วก็กวานพะเยาได้อย่างชัดเจนถ้าเกิดไปยืนบริเวณบันไดนาคนะคะดังนั้นทางจังหวัดจึงมีโครงการพัฒนาวัดพระธาตุจอมทองโดยได้รับงบประมาณจากจังหวัดกว่า 14 ล้านบาทค่ะในการจัดทำสกายวอล์กเพื่อให้เป็นจุดชมวิวเป็นทางเดินพญานาคลงไปยังจุดชมวิวซึ่งก็จะสามารถมองเห็นกวานพะเยาทางฝั่งตะวันตกในมุมสูงถือว่าเป็นแห่งแรกของจังหวัดพะเยาเลยค่ะ
และนอกจากนี้นะครับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองครับยังได้มีงบประมาณกว่า 40 ล้านบาทนะครับในการปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างซุ้มประตูโขงและอาคารบริการภายในบริเวณวัดซึ่งจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่รองรับการมาท่องเที่ยวผู้ที่มาเยือนพะเยาซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในเดือนกันยายนนี้ครับ